สมมติว่าเราจะจะเอาวัวรุ่นนี้เข้าสหกรณ์กี่ตัวนะ สหกรณ์ตลาดบน ขึ้นห้าง น้องสูงแม็กบิฟสหกรณ์ท่าน เอาเบอร์หัวตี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  แล้วก็ ตอนให้เขา
ครับผม
ปีหนึ่งหรือเจ็ดเดือนแปดเดือนก็เต็มก็ แจ้งจับเอาลงเชือด
สุดท้ายแล้วครับคุณลุงครับอยากสอบถามเรื่องการตลาดของคุณลุงหน่อยครับผม
คือการตลาดผมไม่มี เอ็ม โอ ยู ใครนะ
ครับผม
คือผม ทำตลาดทั่วไป
เอ็ม โอ ยู ต้องอธิบายหน่อยครับว่าเรียกว่าอะไรสัญญาใช่ไหมคุณลุงครับ
สัญญา เอ็ม โอ ยูสมมติว่าต่างประเทศอย่างเงี้ย
สัญญาเอ็มโอยู ครับผม
เราจะส่งเวียดนามส่งจีนอย่างเงี้ยต้องทำ เอ็ม โอ ยู เขา ซื้อขายตกลงกันว่าเออขึ้นก็ซื้อลงก็ซื้อขายไม่ได้ก็ต้องซื้อนะ
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าเหมือนเรามีอาชีพเลี้ยงวัวเนี่ยไม่ได้ทำนา
ครับผม
วัวนี่จะขายขาดทุนขึ้นหรือลงเราก็ต้องเลี้ยง
อืม
แต่คนไทยคนภาคอีสานหรือ บ้านผมเนี่ยถ้าเวลาวัวมันแพงก็วิ่งหากันมาซื้อมาเลี้ยง
ครับผม
แต่เวลามันลงก็เทขายออก
นี่คุณลุงพูดถูกมากเลย
อ่าแต่ของผมไม่ใช่อย่างนั้นขึ้นกับลงก็ต้องเลี้ยงมันอาชีพของผม
ครับผมเพราะว่าเป็นอาชีพของเรา
เออซื้อสมมติวัวตัวนี้ซื้อมาห้าหมื่นมาขายสามหมื่นผมก็ต้องซื้อเข้ามาเลี้ยงอีกขาดทุนก็ต้องเลี้ยงเพราะมันเป็นอาชีพ
ครับ อ๋อ
เออมันจะอยู่อย่างเงี้ย
ทางฟาร์มคุณลุงขายอะไรบ้างครับมีปุ๋ยด้วย
ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยขี้มันออกมาเราก็เอาไปหมักไปบ่มทำเป็นปุ๋ยหมัก
ครับ
อ่าส่วนหนึ่งก็มีโรงเชือด เชือดแล้วก็เอาซาก สัตว์ที่เชือดเอามาบ่มใส่โรงปุ๋ย
ครับผม
ปุ๋ยนี่ก็คำว่าบ่มนี่ก็ทำน้ำหมักแบบเลี้ยงวัวนี่
ครับ
น้ำหมักกับผสมยีสต์
ครับผม
กากน้ำตาลแล้วก็มีข้าวมันก็ออกมาเป็นเหล้าโท
อ๋อเป็นเหล้าโท
ภาษาต่างประเทศเขาจะบอกไวน์
ไวน์
อ่า คือญี่ปุ่นเขาบอกวัวกินไวน์บ้านเราก็เรียกเหล้าโท
ครับ
เราก็เอาเหล้าโท ไปหมักใส่ขี้วัว
ครับ
พอไปหมักใส่ขี้วัวนี่วัวขี้วัวมันจะไม่มีกลิ่น
อืม
พอเข้าใจไหมครับ
อ๋อนี่คือเทคนิคเลย
เอ้ามันก็กากเบียร์กากขี้เหล้าโทมันก็แต่ก่อนเนี่ยก็พ่อแม่เราก็เอาไป อะไรล่ะ ไปล่อปลาไป
ครับผม
ใส่หลุม <laughs> มันเป็นจุลินทรีย์
อืม ครับ
เอาก็เอามาเลี้ยงวัวเอาไปหมักใส่ขี้วัวก็ไปเป็นปุ๋ย พอเป็นปุ๋ยเราไปใส่น้ำก็เป็นอาหารไส้เดือนเป็น อ่า ปุ๋ยอินทรีย์ที่ ลำต้นของพืชนี่มันจะมีน้ำ
คุณลุงไปเรียนรู้แบบนี้มาจากไหนครับโอ้โหสุดยอดเลย
เขาก็พ่อแม่ผมสอนมาตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้
กระดูกมันนี่ เวลามีไร
ครับ
เวลามีหมัดนี่หมาเนี่ยไปฝิงไฟไปก่อไฟฝิงหน้าหนาวนี่หมัดมันจะกัดเรามันจะคันให้ตัวดำๆไรอยู่ในหางไก่นี่ที่เลี้ยงไก่ตีไก่ชนเนี่ย
ครับ ครับผม
ไข่มันแตกออกมาลูกมันออกไปไรนี่อยู่ในเกลือเราไปเผาไฟผิงไฟเนี่ยเราก็ดูไปขิ้งไฟ ไรในร่างไก่ตายหมดแหละ
โอ้ครับผม
มันจะป้องกันเชื้อป้องกัน มดแดงไฟที่ใส่พริกใส่เขือใส่พืชอะไรไม่ผลนี่ พวกเชื้อลงเชื้อราจะไม่มีถ้ามีเท่า เถ้ากระดูกเนี่ยมันมันเป็นสารชนิดหนึ่ง
ปุ๋ยคุณลุงนี่ขายยังไงครับราคายังไง
สอบหนึ่งห้าสิบโลสี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบโลนี่ก็ร้อยหกสิบบาทถ้าเอาเยอะๆเป็นรถรถเป็นพ่วงนี่ก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยหกสิบบาท ร้อยห้าสิบ
อ่า
อันนี้คือคุณลุงมีคนมารับเป็นประจำเลยป่ะครับด้วย
อ่าถ้าต้องการรับเองก็ได้ถ้าจะให้ไปส่งก็ได้แต่ต้องมีค่าขนส่งมีค่าใช้จ่าย
ครับ อ่าท่านใดอยากได้ขี้วัวนะครับผมเป็นปุ๋ยหมักเลยนะครับผม
แต่ค่าปุ๋ยนี่ราคานี้ ปุ๋ยหมักใส่เงาะทุเรียนเนี่ย รับประกันการโรค ถอดยอด เปิดตาดอกตาใบไม่ใช่ถอดแต่ยอดธรรมดา
ครับ
ก็ลองใช้ดูเขาก็ใช้กันทั่วมันจะหวานทุเรียนจะหวานแมลงจะไม่มีตอม
อืม ฟาร์มวัวคุณลุงนี่เป็นตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลย
ของสุดยอดทั้ง
สุดยอด
ทั้งกลาง ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลย
ครับผม
นะ
โอ้โห
ถึงยอด ครั้งแรกก็เอามาชำ พอเป็นโครงก็เอาเข้าขุน
ครับ
พอขุนแล้วก็ส่งลงเชือด
อืม
ส่งออกมันก็
ครับผม
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถ้าเราไปซื้อโครงมาเลี้ยงเลยมันแพง
สุดยอดเลย มันแพง
ทุนเราน้อย
อ๋อ
ถ้ามีทุนสามล้าน ซื้อตัวสามหมื่น
ครับผม
ก็ได้ร้อยตัว
ครับผมได้แค่ร้อยตัว
เออถ้าเราซื้อตัวหนึ่งหมื่นหมื่นห้าถ้าเราซื้อร้อยตัวก็ล้านห้าถ้ามีเงินสามล้านก็ได้สองร้อยตัวไง
ใช่ครับ
เรามาเลี้ยงอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนลงทุนไปถึงไม่ถึงสามหมื่นเราก็ได้วัวตัวสามหมื่นห้า
ครับนี่
พอเข้าใจไหม
เข้าใจครับผมอ่า
นี่มันจะพอมีกำไรแต่ถ้าไปทำแบบเอามาขุนเลยออกเลยเนี่ยกำไรไม่มีแล้วมีก็น้อย
ครับ มีก็น้อย
อืมอยู่ไม่ได้
อ๋อ อยู่ยาก
ถ้าทำเยอะๆอย่างนี้ลงทุนเยอะอย่างนี้เพราะอะไรเราก็ไม่ใช่เงินเรามาเองเนี่ยเราไม่มีลงทุนสองพันใช่ไหมเราก็ต้องกู้ธนาคารธนาคารเขาปล่อยเงินกู้เขาต้องหวังดอก
ครับผม ครับ
เราก็ต้องหาให้เขาเราก็ได้เขาก็ได้ก็อยู่กันได้
ครับ
เห็นไหม
โอ้โห
เราก็ทำตามสัญญาเอามาปีนี้ปีหน้าส่งไหมอ้าวส่งก็ส่งแบบเขาก็ มีระบบของเขาน่ะ
ครับ
มีระเบียบของเขาปีนี้ส่งทั้งต้นทั้งดอกเท่านี้เท่านี้นะ เขาก็แจ้งเรามา
ผม ผมขอถามถึงแค่เรื่องขี้วัวขายต่อปีถึงล้านไหมลุง
ที่วัวมันก็ขายได้หรอกปีหนึ่งก็ประมาณสามสี่หมื่นกระสอบ
สามสี่หมื่นกระสอบนะครับผมลองคูณดูนะครับ โอ้โห
อ่ะ เราสั่งปุ๋ยสั่งสอบมาจากฟ้าไทยปีหนึ่งก็สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นนี่มันก็ สามหมื่นไม่พอสี่หมื่นมันเหลือหน่อยหนึ่งก็แสดงสามหมื่นกว่ากระสอบ
อ๋อ สามหมื่นกว่ากระสอบนะครับ
ปีหนึ่งก็ประมาณห้าหกล้าน
โอ้โหห้าหกล้าน
มันก็มันมีค่าใช้จ่ายนะ
ครับผม
เราขายขี้วัวนี่เราก็มาซื้ออาหารซื้ออะไรให้มันกินถูกไหม
นี่ ก็คือใช้ขี้วัวนี่แหละมาหมุนหัวหาร
เอาไม่มีขี้วัวมันจะอยู่ได้อะ
ครับผมนี่
คือเลี้ยงวัวเราก็ต้องทำตลาดตั้งแต่ขี้มันไป
ครับ
ขี้มันเราเราไปเจาะตลาดคือเงาะทุเรียนที่ไหน
อ่า
ทำไร่ทำนาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ไหนเราก็ไปเจาะ
ครับ
แล้วก็เอาไปให้เขาลองดูก็ขายขายต่อไปมันก็บอกต่อๆกันตัวหนึ่งน้ำหนักมันออกมาเท่าไหร่นี่ออกมาน้ำหนักเปียกมันหกกิโลนะ วันหนึ่งอ่ะ
โอ้นี่คำนวณสุดยอดเลย
อ้าวน้ำหนักเปียกหกกิโลแต่ถ้าเรากินวันหนึ่งเท่าไหร่สิบกิโล
ครับ
น้ำหนักเปียกออกมาหก ออกมาหกเราเอาทำเป็นปุ๋ยปุ๋ยก็ไม่แห้งมันหมาดนะไม่ได้ชั่งกิโล กรอกถุงเข้าไป
ครับ
หกคูณสามเพราะว่าถุงหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมพูดเมื่อกี้นี่
ครับผม
แต่ร้อยหกสิบแต่ไปตีเป็นร้อยห้าสิบค่าถุงมันด้วย
ครับ
ร้อยห้าสิบถ้าสามบาทหกสามสิบแปดก็
มันต้องคำนวณอย่างนี้ โอ้โห
เออ คือ คือหก หกกิโลนี่ กิโลละสามบาท
ครับ
ก็สิบแปดบาท
ครับผม
ต่อวันหนึ่ง
ต่อวันหนึ่ง
เออได้เงินมาซื้อให้มันกินนี่
นี่
ถูกไหมถ้าเราลงทุนวัวไปนี่ตัวหนึ่งวันหนึ่งนี่ประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าบาทนะเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนมันไม่ถึง
สุดยอดเลยครับผม โอ้
แต่ถ้าเราเอาขี้มันมาหักออกสิบแปดบาทถ้าสามสิบบาทมันก็ต้องลงทุนไปแค่สิบสองบาท
ครับ
ถ้าเอาขี้มันมาหักออก อ่า อีกสามสิบห้าบาทมันก็ลงทุนไปแค่อ่าเท่าไหร่ล่ะสิบเจ็ดบาท
ครับ
ถูกไหม
ครับผม
ลงทุนไปแค่สิบเจ็ดบาทได้น้ำหนักวัวหนึ่งกิโล ถ้าเราขายวัวกิโลหนึ่งร้อยบาท เราก็หักสิบเจ็ดบาทออกเหลือกำไรเท่าไหร่แปดสิบกว่าบาท
นี่ สุดยอด
ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่หักขี้มันมันก็ต้องต้องลงทุนไปสามสิบห้าบาท
เต็มเต็ม
เต็มเต็มก็สามสิบห้าเราขายวัวถ้าสมมติขายร้อยหนึ่งเราหักสามสิบห้าเหลือเท่าไหร่เหลือกำไรหกสิบห้า
ครับ
ที่ว่า กำไรมันหกสิบบาท
นี่
เดือนหนึ่งเท่าไหร่เดือนหนึ่งก็สามสิบวันเอาหกไปคูณดิหกสามสิบแปด
โอ้
หนึ่งพันแปดร้อยบาทต่อเดือน
นี่สุดยอดมากครับ
ถูกไหม
ครับผม
เราลงทุนไปเท่าไหร่ลงทุนไปสามสิบบาทสามสิบบาทสามสามเก้าเดือนหนึ่งก็ลงทุนไปเก้าร้อย
ของแท้นะครับผม โอ้โห การคำนวณ
โอ้ยอันนี้มันคาดเคลื่อนก็ไม่เยอะ
ครับผม
นะก็ทำทุกวันทำทุกวันอยู่อย่างนี้มันก็จำได้
ถ้าไม่คำนวณอย่างนี้เจ๊งไหมครับลุง
เอาเราก็ให้มันกินให้มันกินขี้ทิ้งดิ
นี่
กินไปแล้วมันยังไม่ย่อยมันก็ขี้ทิ้งไปมันยังไม่ร้องเลยนี่มันนอนอยู่อย่างนี้จะไปตักให้มันกินมันก็กินนะ
ครับ
ก็เหมือนเหมือนพวกเรากินมาม่าไปแล้วนี่อิ่มไปจากบ้านแล้วเนี่ยไปไปช่วยงานแต่งเขามีก้อยวัวมาอีกก็กินอีก
นี่
อิ่มก็ต้องกินนะพอเห็นก้อยวัว ถูกไหม
<laughs> กินกิน
กินไปก็เปลืองเปล่าๆเลยเพราะมันอิ่มอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> ถูกต้องถูกต้องครับผม ครับ อ่า
นี่เวลามันอิ่มเราจะให้มันกิน
ครับ
มันขึ้นมาร้องสายหัวงูเงี้ยแสดงว่ามันหิวเอาให้มันกิน
อืม
ให้มันกินไปมันสร้างเนื้อ บางคนบอกเออกินนี้มันจะน้ำหนักขึ้นได้ไงจะให้มันขึ้นได้คือเหมือนกันโลสามโลห้า
ครับ
วันหนึ่งก็ขึ้นได้แต่ต้นทุนมันต้องเพิ่มขึ้นนะ
ครับผม
เราไม่ได้คุมน้ำหนัก
เราไม่ได้คุมน้ำหนัก
เออต้นทุนมันต้องเพิ่มขึ้น
ครับ
เมื่อต้นทุนเพิ่มขึ้นเราขายวัวกิโลหนึ่งมันไล่ทุนทันไหม
อ๋อ นี่ครับผม
ถ้าไล่ไม่ทันเราอย่าไปทำวัวงามไหมงามแต่ขายขาดทุน
ครับ
เอาไหมล่ะ
ไม่เอา
มันก็ไม่เอาผมก็เอาวัวขี้ร้ายเนี่ยแหละผมก็ขายได้กำไร
<laughs> ครับผม เอาคีรีนี่แหละ
เออเพราะเพราะมาตรฐานอยู่ที่ไหนเอามาตรฐานก็อยู่ในกระเป๋าผมนี่
ครับผมนี่
พอเข้าธนาคารปุ๊บพี่พี่พี่ทางนี้ลูกค้าพิเศษ
ครับ
แต่ถ้าขาดทุนไปละใครจะเรียกอ่ะ
อ๋อ
ถูกไหม
นี่ถูกต้องครับ
<laughs> ก็เหมือนเออเราไปธนาคารบางคนใส่สูทไปอืม
โห
เวลาเข้าเปิด ไม่ต้อง จกบัตรคิวก็ได้ แต่เวลาแต่งตัวไม่เรียบร้อยอย่าเพิ่งเข้านะมันจะติดเชื้อไข้หวัดนกอะไร
โควิด
<laughs> โควิดอ่ะ
ครับผม
เออมันเป็นอย่างนี้ก็มีนะ
เป็นอย่างนี้ครับ